สวัสดีครับ
จะไปไส
จะไปซื้อข้าวนึ่ง
ซื้อข้าวนึ่งมา ก็หุงข้าวแล้วเหรอ
ว้ากินน้ำแกงโฮกไง
อ๋อ มันเปิงกันบ่
ดูดิน้ำแกงโฮก เนี่ยแอนจะมากินน้ำแกงโฮกเนี่ย หอมอ่ะ ไปซื้อข้าวนึ่งก่อน แกงโฮก นี่มันมีแกงฮังเลแกงอย่างสุนด้วยนะเนี่ยมีไอ้เนี่ยเนี่ย
หน้าตาแกงโฮะพ่อใหญ่อ้วน
ไปซื้อข้าวนึ่งก่อนเลย
หึ
ไปซื้อข้าวนึ่งก่อน
อ่ะฟ้าวไปฟ้าวมา
โอเค เดี๋ยว
ใส่ถุง
เดี๋ยวจะลงไปซื้อข้าวนึ่งก่อน อืมเตียว
ลงไปซื้อข้าว อื้อใส่บ่ได้
เตียวน้อยลงทั้งวันทั้งวันเนี่ยจะได้วะ ไปซื้อข้าวนึ่งก่อน รอกำเนิดเดี๋ยวไปซื้อข้าวนึ่งกัน กินข้าวนึ่งแกงโฮะด้วยกัน กำหนึ่งแป๊บหนึ่งมา
โอเค ไปแล้วไปแล้วพ่อใหญ่อ้วน คือไปดนแท้พ่อใหญ่อ้วน มาแล้วมาแล้ว อ้าคือไปดนแท้อ้าย บักอย่างดนดน
ผมขาย
อิหยังบ่ขาย
ข้าวเหนียว อดเลย
ไหนข้าวนึ่ง
เขาขาย
เนี่ยใด
มาซื้อมาซื้อดีกว่า
ข้าวไปซื้อข้าวเหนียวได้ขวด
เขามาขาย
โอ
วันนี้เขาหยุด้
ยก็ท่ากินข้าวเนาะ
หุงข้าวกินไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวขออ้างว่านี่สิไปซื้อน้ำสมุนไพรคักๆหัวดีเนาะเจ้านี่
มัน เขามาขาย
โอ้ยทำท่าสิไปอั่น ซื้อข้าวโอ้
แล้วหุงข้าวอย่างเอา
ย หุงแล้วข้าวน่ะ
เออได้กินข้าวเจ้าก่อน
เด้อ
เป็นคนไทยก่อนวันหนึ่ง
อืม เข้ามาสิปิดประตู
มันเขามาขายไง เขาหยุดเขาว่าเขาหยุดก็เลยเอา น้ำสมุนไพร
กินน้ำสมุนไพรกับแกงโฮะ
เออมาเด้อ อากาศมันเย็นด้วยไงก็เลยบอกให้เย็นอย่าง เอาน้ำสมุนไพรมา แล้วแกงโฮะ
อืม
แกงโฮะน่ากินมากเลย
อืม พ่อใหญ่อ้วนน้ำสมุนไพรอีกแล้วมื้อนี้
มาเด้อครับกิน น้ำสมุนไพรกับแกงโฮะด้วยกัน
อืม
อร่อย สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอบคุณ เพื่อนๆใน YouTube ที่เข้ามาดูและเข้ามาคอมเมนต์นะครับเนาะ สำหรับคลิปเก่าๆที่มาได้คอมเมนต์หรือว่าคอมเมนต์จ้าก็ขอโทษขออภัยด้วย ก็เขาก็ ไปแล้วกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อครับสวัสดีครับ
พ่อไหญ่อ้วนตั๋ว
ขอบคุณ
พ่อไหญ่อ้วนตั๋วว่าสิไปซื้อข้าวเหนียว โอ้ย
<laughs> นี่เกี่ยวแกงโอกอ่ะ
เธอโกหกหลอกดาว
เจอห่างก็ไม่เหนียวเลยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ